ภารกิจหลัก ของการเกิดมาเป็นมนุษย์มีอย่างเดียว คือการสร้างบารมี เพื่อเดินทางไปสู่อายตนะนิพพาน อันเป็นเป้าหมายชีวิต ของทุกๆคน รวมไปถึงเป้าหมายของสรรพสัตว์ทั้งหลายอีกด้วย แม้ว่ามนุษย์ส่วนใหญ่ จะรู้หรือไม่ก็ตาม แต่สุดท้ายก็ต้องไปสู่พระนิพพาน เพราะฉะนั้น ภพชาตินี้ เรายังมีกิจ ที่จะต้องทำให้รู้แจ้งให้ได้ว่า เราเกิดมาจากไหน มาทำไม อะไรคือเป้าหมายของชีวิต และจะไปสู่เป้าหมายนั้นได้อย่างไร ดังนั้น เราจึงควรหมั่นฝึกฝนอบรมจิตใจของเรา ให้หยุด ให้นิ่ง จนกระทั่งเข้าถึงผู้รู้แจ้งภายใน คือพระธรรมกายให้ได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในจุลกรรมวิภังคสูตรว่า กัมมัสกามานวสัตตา กัมมทายาทา กัมมโยนีกัมมพันธุ กัมมปฏิสรณา กัมมังสัตเตวิภชติ ยทิทัง หีนัปปณีตตายะ ดูก่อนมานพ สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรม ย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและประณีตได้ กรรมก็คือการกระทำที่เกิดทางกาย วาจา และใจของเรานี่เอง ซึ่งก็มีทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว การกระทำของเราในภพชาติอดีต ไม่ว่าเป็นกุศล หรืออกุศล จะส่งผลเป็นวิบากในภพชาตินี้ กรรมบางอย่างยังส่งผลต่อไปถึงภพชาติหน้า และกระทั่งภพชาติสุดท้าย ในทำนองเดียวกัน กรรมที่เราทำในภพชาตินี้ ก็จะส่งผลเป็นวิบากในภพชาติต่อไป เมื่อเข้าใจเช่นนี้ เราจะได้สั่งสมแต่กรรมดีเอาไว้อย่างเดียว ไม่ข้องเกี่ยวกับบาปอกุศล จะได้ดำเนินชีวิตอย่างปลอดภัย มีแต่สุคติภพอย่างเดียว ที่ผ่านมานั้น หลวงพ่อ ได้นำเรื่องกฎแห่งกรรม มาเล่าให้ลูกๆได้รับฟังกัน ว่ากรรมมีกี่ประเภท แบ่งเป็นกรรมหนักกรรมเบา หรือจะส่งผลเป็นวิบากอย่างไรบ้าง ในวันนี้ หลวงพ่อขอนำเรื่องบุพกรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเล่าให้ฟัง เป็นอุทาหรณ์สอนใจ ต่อจากครั้งที่แล้วนะจ๊ะ การที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงถูกพระเทวทัต กลิ้งหินลงจากภูเขา เพื่อหวังจะปลงพระชนชีพ แต่หินกระทบไหล่เขาแตกกระจาย ทำให้สะเก็ดหิน กระเด็นไปถูกพระพุทธองค์ จนพระองค์ห่อพระโลหิต ได้รับความเจ็บปวดไม่น้อย เนื่องเพราะในอดีตกาล ครั้งที่ท่านยังเป็นพระโพธิสัตว์ มีน้องชายต่างมารดาอยู่คนหนึ่ง เมื่อบิดาล่วงลับไปแล้ว พี่น้องทั้งสองก็ทะเลาะวิวาทกันเป็นประจำ เพราะพวกทาส ทำการยุแย่ให้แตกแยก สองพี่น้องจึงได้ต่อสู้ ชกต่อยกัน พระโพธิสัตว์มีกำลังมากกว่า จึงกดทับน้องชายเอาไว้ แล้วกลิ้งหินทับบดน้องชาย จนถึงกับกระอักโลหิตตาย เพราะวิบากกรรมนั้น พระโพธิสัตว์ได้เสวยทุกข์ในนรกหลายพันปี พอในภพชาตินี้เนี่ย กรรมนั้นยังตามส่งผลอีก เป็นเหตุให้พระเทวทัต กลิ้งหินทับพระองค์ เมื่อกล่าวถึงพระเทวทัต ซึ่งเปรียบเหมือนเป็นปรปักษ์ กับพระบรมศาสดามาโดยตลอด แต่พระพุทธองค์ก็ทรงมีจิตเมตตาเสมอ ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่เคยคิดอาฆาตเลย ลูกๆอาจจะสงสัยว่า ทำไม พระเทวทัต จึงเหมือนกับผู้ร้ายของเรื่อง ที่นำความเดือดร้อน มาให้หมู่สงฆ์อยู่เรื่อยๆ เช่น ทำสังฆเภท คือทำหมู่สงฆ์ให้แตกกัน และเป็นผู้ทำให้พระเจ้าอาชาติศัตรู หลงผิดไปทำกรรมหนัก พวกเราที่ได้ศึกษาชาดกและพุทธประวัติ แต่หากไม่วางใจเป็นกลางๆ ก็จะเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีต่อท่าน ว่าทำไมท่านถึงเป็นคนเหี้ยมโหด ใจร้าย แล้วทำไมต้องจองเวรกับพระโพธิสัตว์มาโดยตลอด ก่อนหน้านั้น ทั้งสองเคยเป็นเพื่อนรักกัน แล้วก็สั่งสมบุญด้วยกันมา หลายภพหลายชาติ แต่มาอยู่ภพชาติหนึ่ง แรงอาฆาตได้มาเกิดขึ้น เรื่องก็มีอยู่ว่า พระเทวทัต กับพระโพธิสัตว์ เป็นพ่อค้า มีชื่อเหมือนกันคือ เสรีพาณิชย์ ทั้งสองได้ล่องเรือออกเดินทางไปค้าขายต่างเมืองด้วยกัน พอไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ก็ได้แยกทางกันไปค้าขาย พ่อค้าคนแรกได้เข้าไปตระกูลของเศรษฐีเก่า หลานสาวในบ้าน เห็นพ่อค้ามีเครื่องประดับมากมายมาขาย จึงอยากได้บ้าง แต่มีเงินไม่พอที่จะซื้อ จึงได้นำถาดทองใบใหญ่ ซึ่งมีสนิมทองจับมาแลกซื้อ พ่อค้าจับถาดใบนั้นขึ้นมาพิจารณา ทดลองเข็มขีดดู ก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นถาดทองคำแท้ ซึ่งมีมูลค่ามหาศาล แต่เนื่องจากตนเองน่ะเป็นคนโลภ หวังคิดค้ากำไรเกินควร จึงบอกว่าถาดใบนั้นมีราคาไม่ถึงครึ่งมาสก ไม่มีค่าพอที่จะซื้อเครื่องประดับเหล่านี้ได้ จึงทำเป็นไม่สนใจ ได้แต่คิดในใจว่า เดี๋ยวจะกลับมาเอาถาดทองใบนี้ทีหลัง บังเอิญว่า เมื่อพ่อค้าคนแรกผ่านไปได้ไม่นาน พ่อค้าโพธิสัตว์ ก็หาบสินค้าผ่านมาทางนั้นพอดี เมื่อพิจารณาดูถาดใบนั้น อย่างถี่ถ้วน ก็รู้ว่าเป็นถาดทองคำ มีราคาถึง100,000 กหาปณะ แม้สินค้าทั้งหมด ที่ตัวเองนำมาขาย พร้อมกับเงินอีก 1,000 กหาปณะ ก็ไม่สามารถจะแลกกับถาดทองใบนี้ได้ จึงบอกสาวน้อยไปตามความเป็นจริง ยายของสาวน้อย เห็นพ่อค้าโพธิสัตว์ เป็นผู้มีใจซื่อสัตย์ จึงแลกถาดทองกับเครื่องประดับทั้งหมด เมื่อพ่อค้าคนแรกหวนกลับมา เพื่อจะกดราคาถาดทอง แต่เมื่อรู้ว่า พ่อค้าโพธิสัตว์แลกไปเสียแล้ว ก็เสียใจมาก ถึงกับเป็นลมหมดสติ พอรู้สึกตัวขึ้นก็รีบวิ่งไล่ตาม พ่อค้าโพธิสัตว์ไป ร้องเรียกให้หยุด แต่พระโพธิสัตว์ได้ล่องเรือออกจากฝั่งไปแล้ว พ่อค้า ผู้คิดไม่ซื้อนั้นก็โกรธแค้นมาก ตะโกนด่าพระโพธิสัตว์ เลือดลมในตัวก็ปั่นป่วน ถึงขนาดกระอักออกมาเป็นเลือดทีเดียว ก่อนตาย พ่อค้าคนนี้ ได้อธิษฐานที่จะผูกพยาบาท ตามรบกวนพระโพธิสัตว์ไปทุกภพทุกชาติ จนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเข้านิพพานไป เพราะอกุศลจิตที่เกิดขึ้นอย่างแรงกล้า ในระหว่างชวนาจิตดวงสุดท้าย ก่อนตาย ทำให้ความปรารถนานั้น ได้ส่งผลเป็นวิบากกรรม ที่ทำให้พระเทวทัต ไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไร ก็ตามเบียดเบียนพระโพธิสัตว์เรื่อยมา ถึงขนาดเข่นฆ่าเอาชีวิต มันนับภพนับชาติไปถ้วน แต่พระเทวทัตเองก็หนีกฎแห่งกรรมไปไม่พ้น ต้องชดใช้กรรมเป็นเวลายาวนาน รวมไปถึงต้องตกนรกอเวจี พอมาในอัตภาพนี้นะ แม้จะออกบวชเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ก็ยังปรารถนาอยากจะมีชื่อเสียง เหมือนพระพุทธเจ้า ปรารถนาที่จะขอบริหารหมู่สงฆ์เอง เมื่อถูกพระพุทธองค์ปฏิเสธ จึงทำสังฆเภท และหาทางที่จะปรงพระชนหลายครั้ง หลายครา ตั้งแต่ปล่อยช้างนาราคีรี วิ่งเข้าใส่พระพุทธองค์ หมายเอาชีวิต ว่าจ้างนายขมังธนู ให้ไปซุ่มดักปลงพระชนพระบรมศาสดากลางป่า แต่ก็ไม่สำเร็จสักครั้งหนึ่ง วันหนึ่ง พระเทวทัตยืนอยู่บนยอดเขา ได้กลิ้งหินก้อนโตใส่พระพุทธองค์ ด้วยอานุภาพของพระผู้มีพระภาคเจ้า ยอดเขายอดอื่น รับเอาหินก้อนนั้นที่กำลังตกลงมา ก้อนหินจึงแตกกระจายเป็นสะเก็ดเล็กสะเก็ดน้อย แล้วกระเด็นมากระทบหลังพระบาทของพระองค์ ทำให้ห่อพระโลหิต เพราะผลกรรมที่พระเทวทัต ได้อาฆาตในพระผู้มีพระภาคเจ้า ประกอบกับกรรมในภพชาติก่อนของพระองค์เอง ที่ได้กลิ้งหิน ทับน้องชายต่างมารดาจนตาย และกรรมที่สมัยหนึ่ง พระองค์เป็นเด็กชาวบ้าน กำลังเล่นอยู่กับเพื่อนๆเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเที่ยวบิณฑบาต ไปตามถนน ด้วยความคะนองมือ จึงหยิบ ก้อนหินขว้างใส่หลังเท้า ของพระปัจเจกพุทธเจ้า จนโลหิตไหลออกมา เพราะกรรมนั้น พระโพธิสัตว์ท่านต้องเสวยทุกข์ในนรก ยาวนาน มาพบชาตินี้ จึงได้ถูกสะเก็ดหินกระเด็นใส่จนถึงขนาด ห่อพระโลหิต เห็นไหมจ๊ะ ว่าใครทำกรรมใดไว้ ก็จะต้องรับผลแห่งกรรมนั้นร่ำไป ชีวิตในสังสารวัฏนั้นยาวนาน ผู้รู้อุปมาเอาไว้ว่า หากเอากระดูกของคนคนเดียวเนี่ย มากองรวมกัน ก็จะได้กองกระดูก ที่สูงเท่าภูเขา ตั้งตระหง่านเทียมเมฆทีเดียว แล้วแต่ละภพแต่ละชาติ เราเองก็ไม่ทราบว่า ได้ทำกรรมดีกรรมชั่วอะไรเอาไว้บ้าง เพราะฉะนั้น คราใดที่เราเจอปัญหา และอุปสรรคมาขัดขวาง ก็อย่าได้ท้อแท้ ว่าบุญไม่ส่งผลนะจ๊ะ เพราะกรรมในอดีต มันยังมาเป็นอุปสรรคอยู่ ให้ดูอย่างพระบรมศาสดาของเรานั่นแหละ กรรมดีก็ส่งผล ให้พระองค์ได้ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ แต่บาปกรรมบางอย่างที่เผลอไปทำเข้า ก็ยังตามส่งผล ให้พระองค์ได้รับความลำบาก แม้จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ตาม ดังนั้น ลูกทุกคนอย่าได้ประมาทไปทำบาปอกุศลเข้า ที่แล้วก็แล้วกันไป ให้เริ่มต้นใหม่ ด้วยการทำความดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน ได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง และความเต็มเปี่ยมของชีวิต ให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจการงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้ได้สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดสิ้น คิดอะไรที่ดีก็ให้สมปรารถนา ให้มีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์ แข็งแรง ได้สร้างบารมีไปนานๆ ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว รู้แจ้ง เห็นแจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนจึงเป็นพี่น้องกันเหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกันอยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต